สวัสดีครับผมอาจารย์โอสอนขับรถนะครับผม
ใกล้แล้วนะพี่
อ่านี่มาสอนน้องบอลนะครับผม น้องบอล น้องบอลก็อยู่ประมาณคลองแปดนะครับผมอ่ะบอลเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ
บอลก็เป็นพี่สาวของเพื่อน ผมเองครับ ก็ น้องสาวส่งให้มาเรียนขับรถกับผมเป็นไงบอล
โอเคค่ะ
อ่าหมุนพวงมาลัยมานะบอลอ่ะหมุนมาอีก
อุ้ยเหี้ย
เฮ้เท้าวางที่เบรกเท้าวางที่เบรก อ่าอย่าอย่าด่า <laughs> นั้นครับ
ตกใจอ่ะ ขอโทษค่ะ
อ่าหมุนอีก ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับบอล อันนี้ผมจะปล่อยมือหลวมๆผมจะให้บอลกลับรถใต้สะพานนะผมอ่าช่องแคบๆมันจะกลับยากกว่าเกือกม้าหน่อยนะครับผม อ่าบอลวางเท้าที่เบรกนะเราไม่ต้องไปรีบปล่อยรถเคลื่อนไปครับผม นี่จะเป็นใต้สะพานที่กลับรถคลองแปด อ่ะบอลปล่อยมือรถเคลื่อนไปค่ะเออแล้วมองไปตามทาง อ่ามือหมุนพวงมาลัยครับบอล เออไม่ต้องรีบค่ะ อ่ะหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มอีกมองไปด้านหน้าครับ เออหมุนเพิ่มอีกหน่อยใช่ค่ะ อ่ะคืนมาค่ะ อย่ารอหัวตกไม่ต้องใช้คันเร่งนะเรายังใหม่อยู่ อ่านี่ครับผมทางมันจะแคบๆเล็กๆอ่ะบอลดึงมาซ้ายหน่อยค่ะ เออนั่นเลยครับผมเราทำได้บอลอ่ะดึงกลับไปขวา ขวาอีก ขวาอีก เห็นไหมเราทำได้บอล อ่ะคืนมือตรงๆก่อน นี่ครับผมมันจะยากนะครับผมให้น้องบอลขับจริงๆ อ่ะแล้วมองทางขึ้นไปครับ โอเค อ่ะอย่ารอหัวตรงนะบอลนะ
ค่อยๆเร่งนะคะ
อ่าปล่อยมือหลวมๆ ไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆอ่ะเร่งขึ้นไปเบาๆได้ เห็นไหมเราทำได้บอล
โอ้ย
บอลบอกว่าเกือบจะหยุดหายใจครับพี่โออ่ะไปเร่งขึ้นไปหน่อยครับ
ตื่นเต้น
อ่าแล้วดึงกลับมาให้อยู่เลนซ้ายนะครับบอล อ่าให้อยู่ไหลทาง โอเคค่ะอ่ะแล้วก็เร่งเบาๆ บอลมองกระจกด้านขวานิดนึงด้วยอ่าไม่มีเห็นไหมเนี่ยกระจกมันจำเป็นแค่ตรงเนี้ยว่ามีรถอ่าแล้วมองไปด้านหน้าได้แล้วเห็นไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
กระจกมันจำเป็นในเมื่อเราจะเบี่ยงออกไปหาเขาเห็นไหมเนี่ยกระจกมันจำเป็นแค่นี้เองบอล เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนะครับผมอ่ะบอลเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมาด้วยครับ โอเค เบรกเบาๆด้วยครับผม เบรกให้ช้าอีกอ่าแล้วมองขึ้นไปบนสะพานนะบอลนะ นี่เลี้ยวรอดใต้สะพานเสร็จก็จะมาขึ้นสะพานอีกครับผม นี่บอลขับคนเดียวปล่อยมือล้วนๆเลยครับผมโอเคบอลเห็นไหมมันตีกลับปล่อยมือค่ะ อ่าปล่อยมือหลวมๆเห็นไหม ดึงกลับมาซ้ายนิดนึง โอเค
เลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับผม อ่าวางเท้าที่เบรกด้วยครับผม ดูรถด้านขวาก่อนนะบอลนะ นี่ เลี้ยวขึ้น สะพานก็ทำได้ผมทำได้ อ่ามองทาง ถ้าสนใจจะเรียนขับรถก็ติดต่อ ผมได้นะผม อาจารย์โอนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ นะครับผม หรือจะติดต่อน้องบอลก็ได้ ได้ไหมน้องบอล
ได้ค่ะ โอเคเลยสอนโอเคมาก
ครับผม นี่ เนี่ยบอลมาเอาคลินิกมิตรเมตรีก็ได้นะครับผมนี่ใช่เอาได้นะครับผม
ตรงนี้เหรอคะ โอเคค่ะได้ได้ได้
ครับผม เอาไปทำ ใบขับขี่นะครับผม
ไป
ถ้าเข้าไปติดตามผมเพจ Facebook ก็ครูโอสอนขับรถยนต์ไขยกิจนะครับผม เข้าไปดูได้วิธีการสอนผมก็จะพาออกนอกถนน นี่บอลมาเรียนวันแรกผมก็ให้ออกถนนแหละ เป็นไงบอล
โอเคเลยค่ะ
ตื่นเต้นดีไหม
เดินสายกลางค่ะ
<laughs> อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยครับผม สวัสดีครับผม